飛びたい頭からアップにしてホップステップじゃう楽しく。
สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่ในเกม Eyes The Horror Game นะครับ ผมเพิ่งมานึกได้ว่าผมยังไม่ได้ลองเล่นโหมด Hard นะครับ ยังไม่ได้ลองเล่นโหมด Hard วันนี้ผมจะมาลองเล่นโหมด Hard ดูนะครับ เนี่ยจะลองเล่นโหมด Hard นะครับ casual นี่คงไม่อาจจะไม่นะครับ เพราะว่ามันง่ายเกินไปนะครับ Normal นี่ก็เล่นแล้ว วันนี้จะลองเล่นโหมด Hard นะครับ ก็ฉันก็อยากคุยเรื่องเกี่ยวกับพังเข้าไปข้างในนั้นน่ะฉันก็เช็คที่คุณไปแล้วนี่ คุณต้องเก็บถุงให้ได้อย่างน้อย 30 ถุงนะ รอบนี้เพิ่มมาเป็น 30 ถุงแล้วนะครับ ฉันมีกุญแจประตูหน้านะ มีอะไรอีกไหมอ่ะ ก็ทำแมปด้วยสักอย่างหนึ่งเหมือนเดิมแหละนะครับ ให้หาถุงอย่างน้อย 30 ถุง แล้วก็ออกไปที่ทางออก แล้วก็วิ่งหรือไฮวิ่งหรือซ่อนจากสัตว์ประหลาดนะครับ ปีศาจประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็ใช้ไอเหมือนเดิมแหละนะครับ 30 ถุงนะครับ อาจจะต้องเล่นเร็วๆหน่อย ไม่งั้นคลิปยาวแน่ ผมว่านะมันหันช้าไป แล้วเบาเสียงนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเสียงมันจะกลบผมนะครับ เอาวิ่ง กดแมปเหมือนเดิมแหละ ผม speedrun เลยแล้วกันนะครับ เพราะเรารู้หมดแล้วว่าตรงไหนมันเป็นยังไงบ้าง นอกจากผีกระสือมันจะมาดักหน้า เข้าห้องนี้ก่อนนะครับ ห้องนี้ผีกระสือเข้าได้เปล่าไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เหมือนจะเข้าไม่ได้มั้ง ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ไม่มี ไปห้องนี้ก่อนนะครับ ห้องครัว ห้องขยะ นี่ไงมีถุงซ่อนอยู่จริงด้วยนะครับ นั่นไงผีมาแล้ว ผมหลบในห้องนี้ก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าผีมันเข้าห้องได้ห้องนั้นอะไปแล้วเหรอ มันสงสัยมันลงไปชั้นล่างนะครับ เอ้า มันยังไม่ลง ผมตายไหมเนี่ย ไปคือห้องนี้ผีเหมือนมันเข้าได้ด้วยไง ยังอยู่ไหมเนี่ย ผมหลอนเสียงลมอะเสียงงือเสียงอย่างกับคน ตะกี้ถุงหมดแล้วนะ ผมเลยออกมา แล้วเขาวิ่งไปตรงนู้นก่อน เปิดประตูยากแท้ วิ่งก่อนนะครับ มาตรงนี้ เหมือนถ้าใครมึนหัวก็ขออภัยด้วยนะครับ มันหันมุมกล้องเกมนี้มันหันแปลกมากเลย มันเร็วไป มาแล้วเหรอ ลองแอบส่องนี้ได้ไหม ย่อได้ไหมเนี่ย ย่อไม่ได้ กดคิวดู อยู่ไหน อยู่ชั้น2เหรอ อยู่ชั้น2งั้นผมลง อยู่ชั้น2งั้นผมลง โอ้ย วิ่ง วิ่ง ตายห่า ผมวิ่งมาผิดทาง วิ่งสิ วิ่ง ตายไปเนี่ย ผมเตรียมตัวนั่นไงว่าแล้ว เต็มหน้าเลย ฮาร์ดนะครับ ผีมันวิ่งเร็วมากเลย เอาใหม่ อีกรอบหนึ่ง ถ้ามันไม่ได้จริงๆผมอาจจะต้องมาเล่น part 3ถ้าลองประมาณเกิน10 นาทีแล้วมันไม่ได้ อะไรเนี่ย กุญแจห้องใต้ดิน วิ่งวิ่ง ในห้องนี้มันมีถุงไหมไม่มี ประตูมันก็เปิดสโลว์มากเลย เข้าห้องนี้ก่อน ไม่มีถุงหรอห้องนี้ห้องนี้ไม่มีถุงแล้วนะครับ เข้าห้องทางซ้ายนี่ก่อน ผีมาจะตั้งตัวทัน อ่ะ ผีมันยังไม่ขึ้นมาใช่ไหมงั้นผมเข้าห้องนี้ก่อนนะครับ ห้องนี้ผีมันเข้าได้ไม่รู้มันเข้าได้กี่ห้องห้องนี้ห้องเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ในมือถือผมอาจจะคอยเล่นต่อนะ แต่ข่าวร้ายก็คือไมค์อันใหม่ผมมันต่อมือถือไม่ได้ เสียงในมือถืออาจมันอาจจะเสียงอาจจะไม่ดีนะครับ มันขึ้นมาแล้วอ่ะแล้ว ขอเดินนิ่งขออยู่นิ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมาได้ยินมาจะเข้ามาก็ได้ ไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมวิ่งไปตรงนู้นก่อนนะครับ วิ่งไปห้องนู้นน่ะตรงหน้าบันได เดินไปนี่แหละ วิ่งเป็นบางช่วงนะครับมันอยู่ไหน เฮ้ย ตกใจทีวี มันแวบๆผมมองเห็นเป็นหน้าคนไง อยู่ไหน อยู่ชั้นนี้แหละแล้วผมจะเปิดเพื่อก็รู้ว่ามันอยู่ชั้นนี้ชั้น2เหรอ มันจะลงมาไหมไม่ลงใช่ไหม งั้นผมลงชั้นใต้ดินแล้วนะครับ ขอเข้าห้องนั้นก่อนเลยห้องเนี้ย ถุงเอ้ยหนูมันมากินถุงนะครับ กินถุงเงิน เก็บเก็บเก็บ รอยเลือดนี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ มาแล้วเหรอ มันมาบ่อยแท้ มันมาชั้นใต้ดินแล้วดูสังเกตมันจากความสั่น ดูดิเปิดออกไปดูอันตรายไหมเนี่ย มันอยู่ไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับ ส่องดูมันยังอยู่ชั้นนี้อยู่กับมันเหมือนมันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ เสียงมันใกล้มากเลยเสียงฮือฮือเนี่ยผมยืนรอนั่นแหละ มันยังอยู่อีก นั่นไงตะกี้มันผ่านหน้าไปนะครับ เข้าไปก่อนดิประตูยิ่งเปิดช้าอยู่ ไปแล้วใช่ไหม ผมขอเพิ่มเสียงนิดนะมันไม่ได้ยินเสียงผีเลย ไปแล้วนะครับ ผมอาจจะเงียบๆนิดนะเพราะว่าผมตั้งใจฟังเสียงผีอยู่ โหมด hard มันลุ้นระทึกมากเลย ตายห่าแน่ ตายตาย อยู่ไหนอะ มันอยู่ไหน ขอหลบมุมตรงนี้ก่อนตรงที่ผมมาถ่ายปกคลิป ตอนผมถ่ายปกคลิปผมไม่ตายนะไม่รู้มันเป็นบั๊กหรือเปล่านะอ้าวมันอยู่ชั้นบน มันจะลงมา อ๋อนั่นหนอน แข่งหนีแล้วเนี่ย หนีแล้วเนี่ยผม ขึ้นมาชั้นบนก่อนชั้นบนมันปลอดภัยห้องมันเยอะนะครับ ผีมันเหมือนตอนนั้นเป็นบั๊กเหมือนหลบผีได้นะครับเพราะตอนนั้นผมมานี่ไงโค้ดอยู่ที่เดิมตอนนั้นผมมาถ่ายปกคลิปยืนตรงนี้ก็รอดเหมือนกันนะครับ มา อยู่ไหน นี่เสียงฮือฮือ มาฝั่งนี้ก่อน ไฟก็ติด มันขึ้นมาแล้วเหรอ นี่เสียงมันของสั่น แต่ไม่น่าใช่ เก็บถุงก่อนนะครับ มันเหมือนเสียงไอ้นั่นน่ะนะครับ ผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน เหมือนเสียงผู้หญิงร้อง เปิดเพลงฟังเลย ปิดก่อน ขอเปิดตู้เซฟก่อนมันจะมีอะไรไหม ไม่มีแล้วมันมีตู้เซฟให้เพื่อ นั่น เก็บตาก่อน เข้าก่อนนะครับ ยืนรอนี่ปิดประตูตู้ทำไมไม่รู้เพื่อความเรียบร้อย มีมารยาทให้ผีด้วย ผมยืนรอมันอยู่นะครับ มันกลางลง มันลงไปแล้วใช่ไหม มันลงไปแล้วนะครับ ตะกี้มือผมไปโดนด้วยไม่ได้ตั้งใจ เปี้ยงนะไงมันสองเปี้ยงนะครับจำได้แล้วมันจะกระตุกกระตุก ผียังโอ้โหถุงเรียง เต็มหน้าห้องเลย ทำไมมีถุงให้เยอะขนาดนั้นนะเต็มหน้าห้องเลยเมื่อกี้เนี้ยนะครับ ตอนนั้นผมลืมเก็บไอ้ตรงนี้นะครับ ลืมเก็บไอ้ถุงตรงนี้อันนึงตอนผมตัดต่อผมเห็นอยู่ มันขึ้นมาแล้วเหรอ ดูมัน นิสัยมันกวนเลื่อยนี่เราไม่เคยเจอนะเลื่อยมันอยู่ไหนอะ ผมไม่รู้จริงๆนะเนี่ย ผมต้องลงชั้นใต้ดินแล้วนะครับ ลุ้นมากเลยลุ้นระทึก เอาจริงนะ ผมขอกลับไปตั้งหลักห้องนู้นก่อนนะครับ วิ่ง วิ่ง คือถ้าผมไม่ได้อัดคลิปผมจะไม่ตั้งใจเล่นอ้าวมีถุงตรงนี้ด้วย ถ้าผมไม่ได้อัดคลิปผมจะไม่ตั้งใจเล่นขนาดนี้นะครับผมอาจจะเล่นให้มันปล่อยตายไปแต่นี่ผมอัดคลิปเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับมันอยู่ชั้นไหน ชั้น2เหรอ มันจะขึ้นหรือมันจะลง ถ้ามันขึ้นผมจะสวนนะครับ มันขึ้นจริงด้วย มาทางไหน แล้วก็ลงไปใหม่เพื่อ วิ่ง ออกอ้อ เข้าประตูห้องน้ำเฉย มันขึ้นมาใหม่แล้ว หายไปไหนล่ะ มันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ มันกลับแล้วผีมันวิ่งเร็วมากเลยผมไม่มีตาผมไม่มีอายแล้วตอนนี้นะครับ ผมไม่มีอายแล้วทำไงเดีย มันอยู่ชั้นใต้ดินแน่เลย ดูจากท่าทาง ผมใช้อายเปลืองไปอ่ะ เอาไงเดีย มีอายพิเศษไหม ถ้ามันขึ้นมานี่คือผมโชคดีมากเลยนะ มันขึ้นมาจริงด้วย ผมขอแอบมองก่อนนะครับ มันขึ้นไปทางไหน วิ่ง อ้าวมันลงไปแล้ว อยู่ไหนอยู่ชั้นนี้ ลง วิ่ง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 ไปไปเข้าไปเข้าไป ได้ เต็มเต็มหน้าเลย ผมขอลองอีกรอบหนึ่ง สะดุ้งเลยกี้เนี่ย มันเข้ามาตรงหน้าน่ะ มันเข้ามาไหม นั่น ผีทะลุกำแพงได้